แต่สิ่งที่พี่จะพักสล็อตลำพี่อยากพัก พี่ไม่ได้อยากพักเพราะว่ามึงกูเกลียด
ทีพี่เนี่ยจะไม่เล่นไม่ได้ป้าซ้อมมาทั้งทีต้องมีแบบ
กูเกลียดชุดนี้
story มันๆก่อนไง
ยื่น partner ผมยื่นมาที่6เนี่ยครับ
รวมสระน้ำหรือหลังคาวะไม่เห็นเจอใครเลย ไอเรียว
สวัสดีครับพี่
เรียกสวัสดีครับ
ยังไม่คืนทรงเดิมอีกเหรอเนี่ยพี่ลิฟ
เอ๊ะไม่ได้เปลี่ยนพี่เนี่ย ข้างบนพี่
เฮ้ย
พี่เนี่ยสวัสดี
สวัสดี
เป็นไงสบาย
ครับ
ครับพี่
ดีไหม
สวัสดี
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 ครับ
ครับสบายดีครับ
ครับสวัสดีครับ 5 ที อยู่แค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมีค่ะพี่เนี่ย
มึงไปตัดผมใหม่เหรอ
หนูวันนั้นหนูเศร้าไงหนูเลยปลอบใจตัวเองไงวันนั้นไม่มีใครสนใจหนูสักคนไงหนูเศร้าหนู
ข้างบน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 ฮัลโหลอาเธอร์
ทำไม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 
เศร้า ไม่มีใครสนใจหนูสักคนในแก๊งเมื่อวานอ่ะหนูก็เลยเศร้า
เศร้าเรื่องอะไร เศร้าเรื่องอะไรเจหลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ว่าไงพี่
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวรอทุกคนมาผมขอเวลาไม่นานแป๊บหนึ่ง
ข้างบน
โอ้ย อยู่กันหมดเลย แล้วบอกอยู่กันไม่กี่คนไอ้เธอไอ้หัวโปก
จกปูนกันอยู่เนี่ย
ใครใครใครมั่งวะเนี่ย โอ้โห
ปลอมตัวกันหมด่เนี่ย
แย เป็นไงทุกคนสบายดีไหมช่วงนี้
สบายดี
ไม่สบายหนู
มีเรื่องอัปเดต
พี่
ป่วย
หน่อยไหมพวกเราสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เนียสวัสดีครับพี่เนียสวัสดีครับ
หนูป่วยหนูป่วย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยไอ
ไม่มีนะพี่แต่มีแค่
หล่ำเหรอ
ซี
เราจะไปตีสีเทา แต่หนึ่ง
หืมตีเรื่องอะไรเดี๋ยวเรื่องอะไร
เรื่องรถคือแบบว่าเขาไม่ขายรถให้เรา
เอกทำเป็นยังไง
ก็เหมือนเราจองไปแล้วแต่เขาไม่ขายให้เราแล้วเขาก็ไปขายให้
ไม่ใช่มึงเล่าแบบนั้นพี่เนียงงคือหนูอะจอง
ไม่
อืม
รถไว้ให้แก๊งพี่เนียก็คือจองไว้ตั้งแต่บ่ายเขาบอกว่า
อ้าว
โอเค
อืม
แล้วเดี๋ยวหนูอะเอาเงินมาให้เขาตอนเย็น แล้วทีเนี้ยเหมือนตอนเย็นอะหนูก็ให้ลำไปคุยแล้วเหมือน
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอเจ้าของรถมาก่อนนะครับอะไรเงี้ยแล้วพอเจ้าของรถมาเจ้าของรถมันก็ขายให้แก๊งหมีเต้าหุ่งอะเข้าใจปะคือเขาขายให้คนในแก๊งกันเองอะไม่ขายให้เรา
แต่คนประกาศอะคือแก๊งมีแต่หุ้งเขาประกาศขาย
ใช่
อืม
ให้ประชาชนซึ่งประชาชนเขาฝากคนเนี้ยเป็นนายหน้าแล้วนายหน้าคือมีแต่หุ้งสรุปมีแต่หุ้งซื้อไปเอง
ใช่เขาแบบเล่นลิ้นกับเราไง
เฮียใครมันน่ะ ไอหัวงอน
90
พี่พี่สวัสดี
ได้ไหมวะ
90
ครับพี่พี่สวัสดีครับ
90สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้90 เหรอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ใช่ครับ
แย่
แต่รีบป่วยรีบป่วย
โดนใส่เสื้อเคเลยเฮ้ย
ก็เห็นก็เข้ามาเมื่อวานครับ
ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ดิมันมาใกล้มาใกล้ยืนเหินห่างดิ
โม
ไหนล่ะ
ทำไมทุก
ชิลี
ทำไมกูโทรไปไม่รับ
คนต้
เดี๋ยวครับพี่เพิ่งมาผมเพิ่ง
องปลอมตัวหมดเลยวะ
ทำไม
มาเลย
กูโทรไปไม่รับทำไมไม่โทรกลับหากู
เพิ่งมาเมื่อกี้เลยผมไปเอาอาวุธมา
ฮะ แล้วทำไมไม่โทรกลับหากู
ผมกำลังมาทองหล่อไงเพิ่งมาเพิ่งเข้ามาเลยเมื่อกี้
โอเคเข้าเรื่องเลย
เอาครับพี่โมชิลี66 ขอบคุณครับพี่
คิดมาถี่ถ้วนแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้กันนะฮะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่ จะขอพักสล็อตนะ ตัวพี่เอง เนี่ยแหละครับเรื่องที่พี่อยากจะมาบอกทุกคนในวันนี้
พี่คิดมาดีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พี่ตัดสินใจแล้ว
ดีดีดีนะ
ว่าไงสิ เหมือนมีใครอยากจะพูดอะไรกูหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่อยากให้ไป
ฮะ
ก็ไม่อยากให้พี่เนี่ยไป
มึงร้องไห้เหรอ
ก็เสียใจ อืม แต่หนูก็เข้าใจวันนั้นมันก็แบบพูดกันแรงไงอะไรเงี้ย
ไม่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยครับลูก ไอ้เรื่องนั้นน่ะพี่มองว่ามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่และพี่ไม่หยิบมาคิดเล็กคิดน้อยนะพี่ไม่ได้พูดเพื่อดูดีนะครับแต่นั่นมันคือความรู้สึกของพี่จริงๆก็รู้กันอยู่เราเพื่อนพี่น้องดุได้ด่าได้มันเป็นเรื่องปกติ
เอ้า
ถูกต้องไหมล่ะ
ถูกพี่
แล้วพี่เนี่ยออกเพราะอะไรอ่ะ
อืม พี่ว่าพี่ไม่ไหว
ไม่ไหวยังไงอะพี่
หืมตัวพี่เองเนี่ยที่ไม่ไหว
ไม่พี่ไม่ไหวยังไงอะ
พี่รู้สึกว่ากูจะพูดยังไงดีอะให้แบบ เหนื่อยอะสำหรับตัวพี่พี่เครียด ตัวพี่เองนะ อืม
อืม
พี่มองว่า
เต็มที่เต็มที่ครับพี่ พักผ่อนพักผ่อน
มาก
วันนี้วันเกิดผม
วันนี้มันเกิดมึงเหรอ
ใช่
มึงอยากได้อะไร
แต่ก็ได้
ไปเจอกูที่ตู้
แอบเศร้าเหมือนกันนะ
พี่แต่ตอนนี้ก็มันก็ไม่ได้ซ้อมเยอะนะที่เราซ้อมเยอะเพราะมันแบบมีแข่งไงตอนนี้มันไม่ได้แบบ
มันไม่ใช่เรื่องซ้อมปัจจัยไม่ใช่เรื่องซ้อมอะไรเลยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเลยลูกเอาจริงๆมันเป็นเรื่องซ้อมเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องไอ้นี่มาอยู่แล้วไง
อืม
กับระบบ เข้าใจหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวอะไรเลย เข้าใจไหม เข้าใจที่พี่พูดไหม มันไม่ได้มีอะไรพี่แค่ต้องการแค่ว่าพี่พักแค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่พี่ต้องการมันไม่ได้มีปัญหาว่าแบบใครด่ากูหรือใครนู่นนี่นั่นกูเลยแบบไม่พอใจกูเลยพักแก๊งมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ พี่ต้องการแค่ว่าพี่อยากพักนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการ
อืม
ไม่มีใครที่กูเกลียดหรือแบบว่าเอ้ยนี่เข้ามาใหม่กูรู้สึกไม่ชอบกูออกแก๊งดีกว่าไม่มีนะ อยากจะบอกทุกคนแต่ณตอนนี้เดี๋ยว เรามา บอกอีกทีก็เลยอยากจะบอกน้องๆมาก่อนพอดีว่าพี่เพิ่งกลับมาถึง ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนั่นแหละ ก็เลยเข้าเกมมาหา มาบอกไว้ก่อน เนี่ยแหละเรื่องที่อยากบอกครับผม นั่นไอ้ที่นี่รวยซะด้วย ตายหาเอานะมึง เนี่ยแหละครับเรื่องสำหรับผมในวันนี้ ขอบคุณสำหรับเวลา ที่มาหาขอโทษทุกคนด้วยนะที่แบบว่า เรียกกระทันหัน
ไม่เป็นไรค่ะพี่เข้าใจค่ะก็มีอะไรก็นั่นแหละคุยกันได้เหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมผมย้ำคำเดิมว่าผมเหมือนเดิมกับทุกคน ไม่ว่า จะพูดยังไงดีอะ คนใหม่คนเก่ามันพูดไปมันจะเป็นยังไงปะ จริงๆผมไม่ได้มีอะไรนะครับ ขออนุญาตพูดถึงคนใหม่คนเก่านะไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้คิดตรงนั้นนะ เรายังเป็นพี่น้องเรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
มันหนักเกินไปเหรอพี่ที่ผมทำมาทั้งหมดอะ
ไม่ใช่เว้ย มึงไม่หนัก มึงไม่มันไม่ได้มีอะไรตรงนั้นเลยกูแค่อยากจะพัก ไม่หนักไม่เหี้ยอะไรทั้งนั้นเลยกูแค่อยากจะพัก กูก็พูดวน จุดประสงค์กูแค่อยากพัก นี่คือจุดประสงค์ของพี่ แต่พี่คุยกับลำ นี่แหละอยากแจ้งทุกคนให้ทราบเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากรักทุกคนนะ มีอะไรขาดเหลืออะไรบอกได้
พักผ่อนครับพักผ่อน ออกไปข้างนอกก็ ให้สนุกพี่
กูอยู่นะเผลอๆกูก็จะมาปล้นพวกมึงอะแหละรอกูก่อนไอ้สัตว์
สนุกนะ เล่นเล่นให้สนุกเล่นให้สนุก
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปคุยกันนะพี่เนาะ
ครับได้ได้ได้
เออ
เรียวเรียวก็ มีเรื่องจะพูดเหมือนกันนะเนี่ย เรียวก็จะไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย
ใช่เรื่องต้องไปซ้อมหนักพี่เข้าใจ
อืม ใช่
พี่ให้ของขวัญไปแล้วเนาะ
เต็มที่ เลี้ยวมึง
ขอบครับพี่
สุดยอดขุนศึก KS แอเรียลพระสุธา ไม้วรจักรนี้ให้มึงเอ้ยมึงปากหลามไม่ไหวโอเคทุกคนนั่นแหละครับเรื่องมีเท่านี้ฮะ ลำป่ะมา มีเรื่องจะคุยด้วยมึง
เดี๋ยวเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวไปเก็บตรงนี้นะ
กูพูดตรงๆนะ กูไม่เคย สงสัยตัวมึงกูไม่เคยที่จะ ตังหงิดใจตัวมึงว่า มึงขึ้นมาเป็นหัว แล้ว กูจะแบบ ยังไงเดี๋ยวกูจะพูดยังไงดีเอาเป็นว่า กูก็ไม่รู้กูจะพูดยังไงนะแต่กูอยากให้มึงรู้สึกไว้ว่ามึงคือน้องกูเสมอ ในสายตากู ไม่ว่ามึงจะอยู่ในฐานะไหน มึงพูดกูก็ฟัง มึงให้กูทำอะไรกูก็ทำ
ครับ
แต่สิ่งที่พี่จะพักสล็อตลำ พี่อยากพัก พี่ไม่ได้อยากพักเพราะว่ามึง หรือใครก็แล้วแต่ว่ากูหรือเหี้ยอะไรกูก็แล้วแต่ กูไม่ได้คิดตรงนั้น สิ่งที่กูคิดคือกูแค่อยากจะพัก กูก็ไม่ได้ไปไหนกูก็อยู่ตรงนี้ เข้าใจไหม
ใช่ครับ
กู เอาตรงนะ กูพูดแล้วเดี๋ยวกูร้องไห้เหี้ย มึงกับกูก็อยู่ด้วยกันมานานถูกต้องไหมน้อง
ครับ
มึงเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ
ลาว่า 6437 ได้ส่งความรัก x 100 สู้สู้น้องชายที่เดินหน้าต่อไป
มึงเป็น น้องของกูคนเดียวที่ กูไว้ใจ และ เป็นคนที่
ใจเย็นนะ
ทำทุกอย่างได้ มึงไม่เคยที่จะ ทำเรื่องที่มันแบบ ไม่เหมาะไม่ควร เก็ตลมไหม
ครับ ก็แหละพี่ก็คือพี่ผมมีทั้งอยากให้พี่อยู่ต่อ แล้วก็ถ้าพี่ตัดสินใจมาแล้วผมก็ ไม่อยากแบบ อันนี้พี่ไว้อะเข้าใจป่ะผมก็อยากให้พี่ที่พี่เคยบอกว่าพี่ จะอยู่ข้างผมอะ แต่ถ้าพี่แบบออกมาแล้วพี่ก็แบบผมก็ตามใจพี่ครับ
อืม แล้วกูไม่อยู่ข้างมึงตรงไหนพูดสิ
ที่แบบพี่จะเดินแก๊งต่อไปกับผมอะที่พี่พูดตอนนั้น
อืม
ไอพี่แต่ถ้าพี่คิดมาดีแล้วผมก็ยอมรับการตัดสินใจของพี่ไง
แล้วกูไม่อยู่ข้างมึงตรงไหน อืมแล้วพี่ขอถามกลับแล้วตรงไหนที่พี่ไม่ยืนข้างเอง
ก็ตอนนี้ไงพี่ที่พี่จะไปอะ
แค่ว่ากูไม่ได้ไปแก๊งต่อแค่กูพักสล็อตแล้วกูไม่ได้ยืนข้างมึงเหรอ หึ
มันต้องในนามแก๊งดิพี่
แล้วนามแก๊ง ถ้างั้นก็เราไม่ใช่พี่น้องงั้นเหรอ คือกูพักแก๊งแล้วกูจำเป็นจะต้องตัดความสัมพันธ์มึงกับกูออกเงี้ยเหรอ หึ
ไม่ใช่มันก็หมายถึงแบบผมหมายถึงว่าพี่ก็สู้รบเคียงข้างผมก็ไม่ได้แล้วดิ
ไหนพูดกับพี่สิ
ผมไปตีแก๊งหนึ่ง
ทำไมจะไม่ได้อะ
ผมไปตีแก๊งหนึ่งพี่เป็นประชาชนพี่ไปได้เหรอ
ก็ไปไม่ได้แต่กูก็ให้ความช่วยเหลือได้
ปังซ่า 45 ได้ส่งความรัก x 10
แล้วกูก็มีของที่จะ ให้ มึง เป็น ของ ที่ มึงกับกู วางแผนกันไว้ตั้งแต่ต้น
13 คุณได้ส่งความรัก
จำได้ไหม
x 14
จำได้พี่
หนักแน่นไว้หลัง มึงคือบอส มึงคือน้องกู
เดบลูขีดล่าง MMP ได้ส่งความรัก
มึงคือเงาของพาโบ
x 10
แล้วพี่พักแล้วพี่จะมีโอกาสกลับมาไหมอะ
อย่าลังเล ทำไมอ่ะ
แล้วพี่จะกลับมาไหม
มันอะนะมันมีโอกาสถ้าวันนั้นกูเดินเข้ามาแล้วมึงยังรับกูอยู่ ไปเดี๋ยวไปเอาของ จะมีของให้เลี้ยวแล้วก็เดี๋ยวฝากของนี้ให้คุมะเอาเข้าแก๊งด้วย แล้วกูอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยแล้วกูต้องใช้อะไรมั่งวะ
พี่จะไปเลยเหรอ
วันเนี้ย3 ทุ่ม
ต้องสี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะพี่หรือไม่ก็ทุ่มหนึ่งอ่ะเพราะว่าสภาเขาปิด
ลาว่า 6437 ได้ส่งความรัก x 30
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวเขาหยุดเหรอ
ใช่ครับ
วันนี้วันอะไรอ่ะ ทำไมเขาหยุดอ่ะ นี่วันหยุดทำการด้วยเหรอวะ
มีเขากิจกรรมไง
อ๋อ กูอยากรู้เหตุผลใช่ไหมทำไมมึงถึงไปตีเขา อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้นอกเรื่องนะ
เขาบิดรถผม
ฟอร์ดขีดล่างโมโนสิตได้ส่งความรัก x 50เป็นกำลังใจให้เสมอน้องชายพี่
แล้วเขาก็ด่า ไม่ถึงแก๊งอะไรเนี่ย
อะไรที่มันจี้ ไม่ไอ้ที่มึงจะไปตีเขาเนี่ย
อ๋อตอนแรกผมก็ไปถามพอถามปุ๊บ
อืมอืม
เราผมก็มาประชุม
มึงถามยังไง
แล้วก็
น้ำเสียงมึงเป็นยังไง พูดให้กูฟังหน่อยสิ
น้ำเสียงแบบผมปกติเลย
แบบที่คุยกับกูตอนนี้ปะ
ใช่ใช่
แน่ใจ
ผมไปถึงผมจะไปข่มเขาทำไมอะผมจะไปเสียงดังใส่เขาทำไม นอกจากวันนั้นผมวันที่ผมเจ็บคออะ
อืม แล้วยังไงต่อ เรื่องราวทั้งหมด
ก็ให้เลี้ยวไป เลี้ยวกับถนนไปดูเขาเขาก็ด่าผมว่าผมไปเสือก
ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
กับหู
ใช่
แล้วได้คุยกับเขายังว่าทำไมเขาถึงด่ามึง ก็มึงเสือก ถูกต้องไหม มันเป็นเรื่องของเขาถูกต้องไหมตรงนี้
เขาด่าว่าเสือกแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยจำไม่ได้ ถึงผมไม่ได้ยินกับหูผมก็เชื่อแก๊งเราที่เขาไปฟังอะ
มึงต้องชั่งด้วยนะรู้เปล่ามึงต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะ
ผมไม่ได้ตีแก๊งไหนสุ่มสี่สุ่มแปดพี่
พี่รู้แต่พูดถึงไง
ไอพี่แต่พี่ก็ยังพี่ผมเหมือนเดิมนะ
แอนตรี
เรื่องนั้นมันอยู่แล้ว
47 ได้ส่งความรัก x
ก็ยังเล่นด้วยกัน
ถึงมึงจะไม่ให้กูเป็นพี่
100
เหมือนเดิมนะ
กูก็เป็นพี่มึงเหมือนเดิม ถึงมึงจะด่ากูถึงมึงจะเหี้ยอะไรกู
ก็อยู่ด้วยกันนะ
มึงก็คือน้องกูกูก็คือพี่มึง
รังขีดล่างจะได้ส่งความรัก x 10
เหมือนเดิมไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอาง่ายๆพูดไปก็เท่านั้น
ครับพี่
มีพี่มีผม
เหมือนเดิม
บีเอ็นโทนได้ส่งความรัก x 6
ยังไง แทงกันสักรอบปะล่ะ
ไม่เอาพี่
นะ อ่ะกูให้ของชำร่วย หยอกหยอกเอาคืนมาเหี้ย
นะครับพี่
ตกปลามาไอ้สัส ไปทำงาน
นะครับ
แล้วลิฟทำอะไรลิฟบอกลิฟเศร้าไปทำอะไรมึง
ขอบคุณครับ
ล้อกันเหรอ
ไม่ได้ทะเลาะพี่ ยืนคุยกับใครใครฟัง
หึ หึ ไปทำงาน แล้วลิฟทำอะไรลิฟบอกลิฟเศร้าไปทำอะไรมึง ล้อกันเหรอ
ทะเลาะพี่ ยืนคุยกับใครใครฟัง
หึ หึ หึโอเคโอเค
อยู่ช่วยตีกับหมีเต้าหู้ก่อนเปล่าได้สักแบบมันมัน มัน
หึ
ตีกับหมีเต้าหู้ก่อนเปล่าแบบมันๆสักยกไง
มันมาทั้งยกเลยเหรอ
ใช่มันๆไง
พอมี story แล้วกว่าจะจบกี่วันนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ถ้าตอรี่แบบ 4-5 วันจบแล้ว
ไม่แป๊บเดียวอย่า มึงนี่แม่งตลอดเลยชอบยุให้กู
ก็มันก็ต้องแบบ
เปลี่ยนเกงก่อนอันดับแรกเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เปลี่ยนทรงผมแล้วก็กูก็ไม่คุย
ไม่เราก็ต้องแบบ มันๆก่อนไง มีของทั้งทีพี่เนียจะไม่เล่นไม่ได้ป้าซ้อมมาทั้งทีต้องมีแบบ
กูเกลียด กูเกลียดชุดนี้
story มันๆก่อนไง แบบต้องตีกับหมีเต้าหู้ก่อนป้าแบบมันๆน่ะ ซ้อมมาทั้งที ตีอาวุธมาทั้งที
กูมีอะไรเพิ่มเนี่ยไอเล็บมีมีดยัง
ไม่มี
มีไม้พูเพิ่มมา
ใช่อันเดียว ยายกูรู้ส่งยายแลนด์ดีกว่ามังนี่ เออแต่รถยังไม่มี ตูดเด่นมากแบบนี้แน่นอนครับ
ไปทำงานใช้ชีวิตลูก
ลองไปคิดดูนะเผื่ออยากตีกับหมีแต่หู้มันๆก่อน เนี่ยมันๆอย่างเงี้ยแบบสักยกไง ซ้อมมาทั้งที
บิ้วบิ้วกูเลย
ตีอาวุธมาทั้งทีจะได้แบบว่าเฉิดใน story นะหนูคิดดู ถูกไหมล่ะ แต่ถ้าแบบพี่เนียจอมมันยังหาคนแทนไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าแบบว่าโดนหมีตะหุ่งตีแตกล่ะ
เดี๋ยวกูจะแทงมึงเนี่ยเอาจริง
เอาหนูพูดเพราะว่าถ้าแบบ
เออยุกูจัง
ไม่แบบพี่เนียออกกระทันหันนะแล้วแบบว่าเราคนน้อยอย่างเงี้ยหมีตะหุ่งอ่ะชอบมาเล่นทีเผลออะแบบเนี้ยตีแบบพวกหนูงอมอ่ะ
ไม่เผลอ มึงแข็งแกร่งอยู่แล้วไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่าที่ซ้อมกันมาตั้งนาน
ไม่แต่คนมันไม่พอ แต่คนแบบ
ไม่พออะไร
ก็คนมันขาดสองคนเลยนะถ้าพี่เนียออกอ่ะ ถูกไหมล่ะ แล้วแบบว่าหมีเต้าหู้อ่ะเขาแบบไปตามแบบพวกเจ็ดยับอ่ะกลับมาขึ้นแก๊งเขาเลยนะ แบบเพื่อมาตีเราแบบเนี้ยไปเอาที่แบบคนมาจากแก๊งจีนิวอ่ะแบบเนี้ย คิดดูดีแบบว่าเพื่อแบบให้คนมาเท่าเราอ่ะ
และแล้วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเดิน ฝืนยิ้มด้วยความยินดี